สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีโดรนนะครับ รุ่นใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะล้ำยุคแล้วก็ไฮเทคมากๆเลยนะ เป็นชื่อรุ่น Extreme Drone นะครับ Extreme Selfie Drone นะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ Extreme Selfie Drone นะครับ เป็นโดรนที่เอาไว้ถ่ายเซลฟี่ก็ได้นะครับ หรือโดรนบินสำรวจทั่วๆไปก็ได้นะครับ นี่เป็นแบบพับแขนได้นะครับ มีให้เลือกสองสีครับ มีสีดำนะครับ นี่สีดำนะครับ อันนี้ก็เท่เลยอย่างกับเครื่องบินรบเลยอะแล้วก็มาสีแดงนะครับ สีแดงก็ค่อนข้างจะดูแนวแฟชั่นหรูหราหน่อยนะครับ เท่ๆนะครับ เหมาะมากกับงานแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เท่ทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะชอบสีอะไรนะครับ แต่ละลำนะครับ ทุกลำนะครับเขาก็จะแถมมาให้นะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของรีโมทนะครับ รีโมทแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลนะฮะ ตรงรีโมทบอกสถานะตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ที่หนีบมือถือนะครับ เราสามารถดูภาพผ่านมือถือได้นะครับ ลืมบอกไปโดรนลำนี้เป็นติด Wi-Fi นะครับ ติดกล้อง Wi-Fi นะ ค่อนข้างไฮเทคมากๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดกันกระแทกนะครับ การ์ดกันใบพัดนะ มีมาให้สี่ชิ้นนะครับ สี่ชิ้น แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใส่ก็ ผมว่าไม่ใส่ดีกว่า มันเท่กว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นมือใหม่ก็ใส่ก็จะดีกว่านะครับ ก็จะช่วย save ได้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ กับชุดการ์ดกันกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรอง แล้วก็ในส่วนของสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเอามาเสียบชาร์จกับอะไรก็ได้ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ไม่จะเป็นปลั๊กมือถือ ปลั๊กคอม หรือแม้แต่เครื่องเสียงในรถ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ เพื่อนๆค่อนข้างจะใช้งานสะดวกกันมากเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าเวลาแกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรีวิวกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราแกะกันมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงแบบนี้นะ ข้างใต้กล่องนะ เวลาเราจะกางแขนออกนะ เราต้องกดที่ปุ่มตัวนี้นะ ตัวนี้เลยย้ำนะ ต้องกดตัวนี้ก่อน เขาถึงจะกางแขนออกมาได้ครับ แบบนี้ นี่แบบนี้นะ อันนี้เป็นขาตั้ง ขาตั้งก็ออกมาแบบนี้ นี่แบบนี้นะฮะ โอเค ขาตั้งออกมา แล้วก็กดที่ปุ่มตรงแขนตัวนี้ เห็นไหม มันก็จะกางแขนให้ครับ ก็ทำให้ครบทั้งสี่ขานะ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะ เราสามารถที่จะบังคับผ่านมือถือก็ได้ หรือผ่านรีโมทก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะ แต่ถ้าเกิดผ่าน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้บังคับผ่านรีโมทเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้บังคับผ่านมือถือเนี่ย เราจะมีระบบขึ้นลง auto เหมือนกับรีโมทนี่แหละ แต่ที่เด็ดกว่าบังคับผ่านรีโมทก็คือเรามีระบบ waypoint ครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ประมาณนี้เห็นไหม มันจะ วางแผนการบินได้ครับ โดรนยุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นราคาแบบดีๆหน่อยนะเขาจะมีระบบอย่างเงี้ยเหมือนลำราคาหลายๆหมื่นอะเนี่ย waypoint เนี่ยเราก็จะบินไปตามเส้นทางที่เราต้องการเลย วางแผนได้เลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวางเป็นรูปวาดรูปสี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้ได้หมด หรือจะกลมวงกลมอย่างเงี้ยเนี่ยให้บินอย่างอย่างเงี้ยคือวางแผนการบินได้ครับ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าเขาไม่ได้ใช้ดาวเทียมนะ แต่เขาสามารถบินตามแผนที่ได้เหมือนลำสามสี่หมื่นเลยครับ ตัวนี้ผมผมนับถือคนผู้ผลิตเลยสุดยอดมากครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่านะครับ ไปไปบินกัน let's go ว้าว สุดยอดบินนิ่งมากๆครับ ว้าว ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากครับเพื่อนๆอย่างนี้นะ หมุนตัว อู้หูสุดยอดเลย สุดยอด <laughs> อู้หมุนตัวก็ได้ ว้าว โอ้ สบายสบายบินขึ้นที่สูงก็ได้ นี่ สบายสบายครับ ลมแรงมากๆ ว้าว โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ว้าว โอ้ มันมาก มันมาก ว้ เริ่มมองเริ่มมอง โอ้โห บินง่ายมากบินง่ายมากนี่ออกไปแล้วนี่ว้าว โอ้โห ว้าวนี่ เท่มากเลย เริ่มมองเริ่มมองเฮ้ วู้วู้วู้อยู่ในอุโมงค์อยู่ในอุโมงค์ ฮ่านิ่งมากนิ่งมาก อ่า โอ้โหสุดยอดมากนิ่งมากๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไป สุดยอดมากๆเลยครับเพื่อนๆกับการรีวิวนะครับนี่ Extreme Selfie Drone นะครับ Extreme Selfie Drone เป็นโดรนที่บังคับได้ทั้งในมือถือแล้วก็ทั้งในรีโมทนะครับตัวนี้เหมาะมากครับสำหรับการพับเก็บง่ายครับเนี่ยก็เหมือนที่เห็นนะครับเนี่ยพับเก็บได้หักขาได้นะครับตัวนี้ ก็อย่าลืมนะครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะครับอยากได้เนี่ย Extreme Drone แบบเท่ๆแบบนี้นะครับพับขาได้ โทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับมีสองสีให้เลือกนะครับเป็นสีแดงเมทัลลิกแล้วก็สีดำนะครับสีดำแบบเท่ๆสีแดงก็เป็นสีแดงแบบแนวแฟชั่นเท่ๆหรูๆหน่อยนะครับมีเลือกสองแบบครับร้านแมดทอยมีแต่ของดีๆครับตั้งแต่ผมรีวิวมานะ ทุกชิ้นดีหมดเลยครับถ้าซื้อกับร้านแมดทอยนะครับโอ้โหไม่ค่อยจะหลงตัวเองเลยนะแน่นอนเพราะว่าเราต้องเล่นมาก่อนเราต้องฝึกมาก่อนเราถึงจะรู้ครับว่าชิ้นไหนดีไม่ดีถ้าชิ้นไหนไม่ดีผมไม่เอามารีวิวครับและชิ้นไหนที่บินง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ผมถึงจะเอามารีวิวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของร้านแมดทอยนะครับวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเอาอะไรเด็ดๆมารีวิวกันอีกแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.